ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา เกิดเหตุแผ่นดินไหวหลายระลอกในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก บางจุดอยู่ไม่ไกลจากจังหวัดภูเก็ตและจังหวัดพังงาของไทย แม้เหตุการณ์เหล่านี้จะไม่ได้เกิดขึ้นในไทยโดยตรง แต่ได้สร้างความวิตกกังวลไม่น้อย ข้อมูลจากสำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่น พบแผ่นดินไหวมากกว่า 900 ครั้ง บริเวณหมู่เกาะโทการะทางตอนใต้ของญี่ปุ่นในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา แม้ว่าโครงสร้างพื้นฐานจะไม่ได้รับความเสียหายร้ายแรง แผ่นดินไหวส่วนใหญ่อยู่ในระดับชินโดะ 1 2 และ 3 จากทั้งหมด 7 ระดับในมาตราวัดความสั่นสะเทือนของญี่ปุ่น มีเพียง 3 ครั้งที่วัดแรงสั่นสะเทือนในระดับ 5 จนสำนักงานอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นต้องจัดการแถลงข่าวด่วน และล่าสุดในวันนี้ เวลาประมาณ 16 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น เกิดเหตุแผ่นดินไหวในระดับ 6 รู้สึกได้ในหลายพื้นที่ในจังหวัดคาโกชิมะบนแผ่นดินใหญ่ของญี่ปุ่น เว็บไซต์ของหมู่บ้านโทการะระบุว่าประชาชนเริ่มเหนื่อยล้าเนื่องจากแรงสั่นสะเทือนหลายระลอกทำให้พวกเขาแทบไม่ได้นอนหลับ ข้อมูลอย่างเป็นทางการระบุว่าจำนวนแผ่นดินไหวต่อวันพุ่งสูงสุดที่ 183 ครั้งในวันที่ 23 มิถุนายนก่อนที่จะลดระดับลงมา หมู่เกาะโทการะมีจำนวนทั้งหมด 12 เกาะ ในจำนวนนี้มีเพียง 5 เกาะที่มีผู้อยู่อาศัย ประชากรทั้งหมดในหมู่เกาะแห่งนี้มีจำนวนประมาณ 700 คน ลักษณะทางธรณีวิทยาของพื้นที่รอบหมู่เกาะโทการะ เอื้อต่อการสะสมของแรงดันใต้เปลือกโลก เมื่อถึงจุดหนึ่งจะถูกปลดปล่อยออกมาในรูปแบบของแผ่นดินไหว หมู่เกาะโทการะยังเป็นส่วนหนึ่งของแนวภูเขาไฟริวคิวอาร์คซึ่งเป็นเขตที่มีประวัติการเกิดแผ่นดินไหวเป็นกลุ่ม รวมถึงความเคลื่อนไหวของภูเขาไฟมาอย่างต่อเนื่อง อีกฟากหนึ่งของภูมิภาคในทะเลอันดามัน รายงานสรุปเหตุการณ์กลุ่มแผ่นดินไหววันที่ 24 มิถุนายน ถึง 1 กรกฎาคม จากกรมทรัพยากรธรณี ระบุว่าเกิดกลุ่มแผ่นดินไหวจำนวน 94 ครั้ง ขนาดระหว่าง 3.4 ถึง 4.9 ในทะเลอันดามัน บริเวณด้านตะวันออกของหมู่เกาะนิโคบาร์ แผ่นดินไหวทั้งหมดนี้มีขนาดเล็กถึงค่อนข้างเล็ก และไม่มีแผ่นดินไหวหลักเกิดขึ้น กรมทรัพยากรธรณียืนยันว่าทั้งหมดเป็นลักษณะของกลุ่มแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น จุดเหนือศูนย์เกิดแผ่นดินไหวอยู่ห่างจากอำเภอเมืองจังหวัดพังงาไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือประมาณ 450 กิโลเมตร กลุ่มแผ่นดินไหวนี้เกิดขึ้นจากการเลื่อนตัวของรอยเลื่อนสุมาตราในทะเลอันดามัน แต่เนื่องจากกลุ่มแผ่นดินไหวนี้มีขนาดเล็กถึงค่อนข้างเล็ก จึงไม่มีรายงานผลกระทบในประเทศไทย และที่สำคัญเป็นแผ่นดินไหวที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนในแนวระนาบ จึงไม่มีการยกตัวของมวลน้ำซึ่งไม่ใช่การเลื่อนแบบมุดตัวที่เป็นต้นเหตุของเหตุการณ์สึนามิเมื่อปี 4
แผ่นดินไหวเนี่ยมันจะมีแผ่นดินไหวที่ไหวเพื่อปลดปล่อยแรงเค้นที่อยู่ในเปลือกโลกเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าไหวเบาๆบ่อยๆอย่างเงี้ยมีการปล่อยความเสี่ยงจะน้อยลงสำหรับตัวระดับความถี่แล้วก็การเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยถ้าเกิดว่า ตัวระดับแมกนิจูดหรือความรุนแรงเนี่ยมันอยู่น้อยกว่า 5 อันเนี้ยเรายังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่ามีโอกาสเกิดสึนามิน้อยแล้วก็ผลกระทบเนี่ยอาจจะมีน้อยฉะนั้นแล้วความกังวลเรื่องสึนามิเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นถี่ๆเนี่ยก็ขอให้เรารู้เอาไว้เรียนรู้ไว้ว่าอันนี้มันเป็นการปลดปล่อยความเค้นจากในตัวเปลือกโลกอะค่ะยังไม่ต้องกังวลมากค่ะแต่ในกรณีที่เราต้องกังวลเรื่องของการเกิดสึนามิจริงๆเนี่ยเราควรจะไปกังวลกับรอยเลื่อนที่มันนานๆทีถึงจะมีการสั่นการสะเทือนการปลดปล่อยแรงทีค่ะอันนั้นจะมีโอกาสที่ปลดปล่อยแรงใหญ่ๆที่ทำให้เกิดภัยใหญ่ๆได้ทีเดียวค่ะ
แม้จำนวนแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นจะฟังดูน่ากังวล แต่จากข้อมูลที่ทันโลกกับ Thai PBS ตรวจสอบแล้วในขณะนี้ยังไม่พบหลักฐานบ่งชี้ว่าเหตุการณ์นี้จะส่งผลกระทบโดยตรงถึงไทย ขณะเดียวกันกรมทรัพยากรธรณีได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และจะเผยแพร่ข้อมูลอย่างต่อเนื่องหากมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น สุขสดชื่น สุขสมจิต Thai PBS รายงาน